สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็หลังจากที่ผมเคยทำคลิป ที่ใช้แอปพลิเคชัน Remote File Manager นะครับ เพื่อทำการแชร์โฟลเดอร์จากบนคอมพิวเตอร์เนี่ยเพื่อให้อุปกรณ์ของท่านที่เป็น iPhone หรือ iPad สามารถเข้ามาแชร์ใช้งานตัวโฟลเดอร์ที่ถูกแชร์ไว้อยู่บนคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อดึงไม่ว่าจะดึงไฟล์ต่างๆ หรือว่าดึงคอนเทนต์ต่างๆเนี่ย วันนี้ผมก็จะมีอีกวิธีหนึ่งที่คล้ายๆกันนะครับ ซึ่งวิธีนี้เราไม่ต้องใช้แอปพลิเคชันเพิ่มเติมเลย วิธีที่เราจะใช้ก็คือใช้แอปพลิเคชันไฟล์ที่มีมากับตัวอุปกรณ์ iOS ของ Apple นั่นเองค่ะก็แอปไฟล์เนี่ยถ้าเราเห็นในจอภาพนะครับ จะอยู่มุมซ้ายล่าง ถ้าใครที่ไม่มีเนี่ยให้เข้าไปทำการดาวน์โหลดใน App Store นะครับ จริงๆแอปเนี่ยมันจะติดมากับตัวเครื่องที่ iOS เป็น iOS เวอร์ชันล่าสุดอยู่แล้วนะครับ ถ้าใครเผลอลบไปหรือไม่ได้ใช้งานเนี่ยก็ให้กลับไปดาวน์โหลดที่ App Store กลับมาใช้งานนะครับอ่าทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเข้าตัวแอปพลิเคชันให้ดูกันเลยนะครับ หน้าตาของแอปพลิเคชันเนี่ยเปิดเข้ามาก็จะเห็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมตะแคงให้ดู ก็คืออ่าปกติแล้วเนี่ยแอปไฟล์เนี่ยจะเป็นแอปที่ รวมการเก็บ Data ต่างๆที่อยู่ใน iCloud Drive ของเรา แล้วก็ใน iPhone ของเรานะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ ใช้เนื้อที่ของ iCloud Drive เนี่ยเราสามารถเข้ามาดูไฟล์งานหรือไฟล์เอกสารเนี่ย ผ่านที่เมนู iCloud Drive ตัวนี้เลย จะเห็นมีเมนูที่เป็นคำว่า Location นะครับ ทีนี้ใน iOS เวอร์ชันล่าสุดเนี่ยเวลาที่เรา ทำการดาวน์โหลด สิ่งต่างๆบน Safari เหมือนกับในคอมพิวเตอร์นะครับ สิ่งต่างๆที่เราดาวน์โหลดเนี่ยมันจะทำการเก็บอยู่ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดในแอปไฟล์นี้เช่นกันนะครับ ที่เห็นในจอภาพ ในกรณีนี้ก็คือผมจะมา แนะนำวิธีการแชร์ไฟล์หรือ โฟลเดอร์ ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ แล้วก็ ผมจะใช้ iPhone เนี่ยเปิดเข้าไปหาไฟล์นั้นที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ที่เราแชร์โฟลเดอร์ไว้นั่นเองครับ ก็วันนี้จะแนะนำทั้ง พี ซี แล้วก็ทาง Mac เลยนะครับ วิธีการก็คือให้เราไปที่ มุมขวาบนครับ จะเห็นเป็น เครื่องหมายจุดๆๆนะฮะ ให้เรากดไปเลย มันก็จะมีตัวเลือกขึ้นมาว่าเราอยากจะสแกน document เพื่อที่จะมาเก็บในแอปไฟล์นี้เลยหรือเปล่า หรือว่าจะไปที่ Connect Server หรือเลือก Edit นะครับตรงนี้ไปที่ Connect Server ครับ อ่า มันก็จะให้ใส่ ยู อาร์ แอล ของเซิร์ฟเวอร์ที่เราจะ connect ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นเซิร์ฟเวอร์จริงๆ ที่ไว้เก็บข้อมูล หรือในกรณีนี้เนี่ยผมจะเข้าไป หาโฟลเดอร์ที่ถูกแชร์ไว้ที่คอมพิวเตอร์นะครับ ก็วิธีการแชร์เนี่ยเดี๋ยวไว้จะมาแนะนำใหม่ทีหลังนะครับ แต่ว่าถ้าสำหรับท่านที่แชร์โฟลเดอร์อยู่บนคอมพิวเตอร์เป็นอยู่แล้วเนี่ยก็ให้ทำตามผมได้เลย วิธีการที่จะเข้า ไปยังเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยเราก็ต้องทราบ ไอ พี address ที่เครื่องคอมพิวเตอร์เราใช้อยู่นะครับ วิธีการก็คือกดพิมพ์คำว่า S M B แล้วก็ colon ครับ แล้วก็ slash สองตัว เสร็จแล้วเนี่ยก็ทำการพิมพ์ ไอ พี address ของเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราที่เปิดแชร์ไว้เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะใช้ ไอ พี นี้ก็เป็น ไอ พี ที่อยู่ในวงแลนที่ผมใช้ที่บ้านนะครับ กด connect ที่มุมขวาบนได้เลย ตรงนี้เนี่ย มันก็จะถามว่าเราจะ connect แบบ guest อ่าหรือว่าแบบ register user นะครับ ในกรณีเนี่ยเครื่องคอมพิวเตอร์ของผมเนี่ยได้ทำการตั้ง username กับ password ไว้อยู่แล้ว นะฮะก็ผมจะ connect เป็นแบบ admin เลย ก็คือใช้ username กับรหัสผ่านที่ทำการเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ของผมเอง ก็ username เนี่ยผมจะตั้งไว้แบบนี้นะฮะ ส่วนรหัสผ่าน อ่าจริงๆในจอของผมเนี่ยพิมพ์รหัสผ่านมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าผมได้ทำการทดลอง connect มาครั้งหนึ่งแล้วอ่าส่วน ของ ท่านผู้ชมเองเนี่ยเราก็พิมพ์รหัสผ่านของเครื่อง อ่าคอมพิวเตอร์ของเราเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วกด next ที่มุมขวาบน อ่าโปรแกรมมันก็จะทำการ connect เข้าไปหา ตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทำการเปิดแชร์ไว้นะครับ อย่างที่เห็นในตัวอย่างก็คืออ่าเป็นโฟลเดอร์ที่ผมทำการแชร์ไว้ อันนี้เป็นเครื่อง พี ซี นะครับ ก็อย่างโฟลเดอร์นี้ นะครับ ก็จะมี คอนเทนต์หรือไฟล์ต่างๆ ที่ผมทำการใส่ไว้ ออยู่ในนี้จะบอกถึงชื่อไฟล์ ตรงนี้มันจะไม่ แสดงตัวรูปภาพโดยตรงนะครับ บางบางคนจะเห็นว่ามันเป็นชื่อของรูปภาพอของของที่ผมใส่ไว้นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูสักตัวหนึ่งอย่างเช่นอันนี้ เมื่อเราทำการเปิดไฟล์เนี่ย มันถึงจะ โชว์รูปภาพขึ้นมานะฮะ ก็จะมีหลายรูปเลยที่ผมใส่ไว้ในนี้ นะครับ ก็ประมาณนี้ ก็คือเป็นการดูไฟล์ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์เสร็จแล้วเรายังสามารถดึงเข้ามาเก็บไว้ที่ตัว iPhone หรือ iPad ของเราได้ด้วยนะครับ วิธีการก็คือเปิดที่รูปครับ แล้วก็กดที่มุมซ้ายล่างที่ลูกศรแชร์นะฮะ เราสามารถกด Save Image เพื่อให้มันไปอยู่ใน Photo Library ของเครื่องเราได้เลยนะครับ อ่า ทีนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือให้เราย้อนกลับไปครับ อ่า คราวนี้เดี๋ยวผมจะทดลองทำการ Connect เข้าเครื่อง MacBook บ้าง วิธีการก็วิธีการเดิมครับ ให้เราย้อนกลับมาที่ตัวหน้าแรกนะฮะ คราวนี้เราเลื่อนลงมาเนี่ย สังเกตว่าจะมีหมวดแชร์โผล่เพิ่มขึ้นมา ซึ่งก็คืออ่าเราไม่ต้องการอ่าเราไม่ต้องทำการเนี่ยพิมพ์ชื่อเซิร์ฟเวอร์ใหม่ เมื่อเราจะ Connect อ่าโฟลเดอร์ที่ถูกแชร์ไว้นะครับ ก็มันจะโชว์ของเก่าที่เราเคย Connect ไว้ เมื่อเราอยู่ในวงแลนเดิมเนี่ย เราสามารถเข้าไปที่โฟลเดอร์นั้นได้เลยทันทีนะครับ ไม่ต้องพิมพ์ใหม่ ทีนี้เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างอีกตัวหนึ่งก็คืออ่า Connect เข้าไปที่เครื่อง MacBook นะครับ ไปที่เดิมครับ ไปที่มุมขวาบน ไปที่ Connect to Server ที่เดิมครับ คราวนี้ก็พิมพ์เหมือนเดิมนะครับ เอส เอ็ม บี เหมือนเดิม เอส เอ็ม บี colon slash slash แล้วก็ ไอ พี address ของเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่อง Mac นะครับ อ่า ตัวนี้ก็เดี๋ยวใช้เป็น MacBook นะครับ อ่า ใช้เป็นอีกเลข ไอ พี หนึ่ง เมื่อเสร็จแล้วกดที่มุมขวาบนได้เลย Connect นะฮะ ก็เหมือนเดิมครับ อ่า ตรงเนี้ย อ่า ใช้เป็น Register User เหมือนเดิม ส่วน Username ของเครื่องนี้ก็ผมใช้คำว่า MacBook ส่วนรหัสเนี่ยผมพิมพ์ไว้เรียบร้อยแล้ว ก็ให้เราทำการกด Next ต่อไปได้เลย อ่า อย่างตัวแรกจะเห็นว่าใช้เวลา Connect นานกว่า พี ซี เมื่อสักครู่นี้นะครับ เนื่องจาก อ่า MacBook ตัวนี้ใช้ อ่า เชื่อมต่อวงแลนแบบ Wi-Fi อ่า มันอาจจะทำให้ อ่า traffic ของตัววงแลนเนี่ยช้าลงนิดนึง อ่า เข้ามาก็จะเจอโฟลเดอร์ที่ผมทำการแชร์ไว้เป็นตัวอย่างนะครับ อ่า นี่เป็นโฟลเดอร์ชื่อผมเอง อ่า อย่างที่เกริ่นไปครับก็การเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ในวงแลนเนี่ยค่อนข้างจะช้ากว่าสายแลนของ พี ซี พอสมควรนะฮะ แต่ยังไงก็ไม่ช้าจนเกินรอที่เราจะเข้าถึงตัวไฟล์ของเรานะครับ อ่า ลองเปิดรูปภาพที่ผมกดเปิดแชร์ไว้นะครับ อ่า ประมาณนี้ เรียบร้อยครับ ลองย้อนกลับมาแล้วก็จะเจอ อ่า ในส่วนของคำว่าแชร์เนี่ยโผล่ปรากฏอยู่ที่ อ่า อ่า จะเห็นว่าจะมีเซิร์ฟเวอร์อยู่สองอันนะครับ ที่ผมเคย connect ไว้ ถ้าเกิดใครอยากจะยกเลิกการเข้าถึงตัว อ่า โฟลเดอร์ของคอมพิวเตอร์เครื่องใดเครื่องหนึ่งเนี่ย ให้เรากดที่ปุ่ม eject สีฟ้าๆที่เป็น อ่า ลูกศรหันขึ้นนะครับ ให้กดทีนึงตรงนี้มันจะทำการยกเลิกการเชื่อมต่อออกไปนะฮะ อ่า ตอนนี้ก็จะเหลือเครื่องเดียวเรียบร้อย อ่า เสร็จกันไปแล้วครับสำหรับแอปพลิเคชันที่มีมาอยู่กับตัวเครื่องอยู่แล้วนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านที่นำไปใช้เนี่ย จะเอาไปใช้ประโยชน์นะครับ ถ้าเกิดว่าติดขัดปัญหาสงสัยยังไงก็สอบถามกันมาได้เลยนะครับ ที่ใต้คอมเมนต์ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ